หนึ่งปัญหาใหญ่สำหรับญาติแล้วก็ผู้ดูแลผู้ป่วยที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารทางสายให้อาหารคืออาหารสูตรปั่นผสมอะค่ะอย่างเช่นผู้ป่วยโรคมะเร็งที่รับประทานทางปากไม่ได้นะคะผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะคะหรือผู้ป่วยที่มีปัญหาการกลืนทั้งหลายอะค่ะปัญหาของเขาก็คือการญาติจะต้องมานั่งทำอาหารปั่นผสมเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่แน่นอนเพราะว่าหนึ่งเรื่องการชั่งตัวคุณค่าทางโภชนาการความครบถ้วนความถูกต้องสอดคล้องกับคุณหมอที่คุณหมอสั่งมาเนาะ2เรื่องความสะอาด3ญาติก็ต้องดูแลคนไข้ด้วยแล้วก็ต้องมานั่งทำอาหารด้วยเป็นปัญหาใหญ่ของญาติมากๆเลยค่ะอาจารย์เปิ้ลเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็เลยจะบอกตัวช่วยเสนอตัวช่วยตัวนี้เลยนะคะพวกเรา Nutripack ค่ะ Nutripack คือปลาทูน่าสูตรปั่นผสมฟักทองโดยบริษัท ME Meditate นะคะร่วมกับบริษัทพัทยาฟู้ดหรือนอติลูสนะคะในการผลิตแล้วสูตรของเขานะคะใช้สูตรจากโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะกลุ่มงานโภชนศาสตร์โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะนี่คือเรื่องคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนแน่นอนครบ5หมู่นะคะแล้วเรื่องมาตรฐานการผลิตค่ะเราผ่าน GMP ISO นะคะอย.แล้วก็ฮาลาลเพราะฉะนั้นมั่นใจเรื่องคุณภาพมาตรฐานการผลิตคุณค่าทางโภชนาการแล้วที่สำคัญนะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยค่ะกว่า 20 โรงพยาบาลของประเทศไทยเนี่ยใช้มาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วนะคะนานนับปีแล้วค่ะแล้วก็โรงพยาบาลของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยก็ใช้ในกรณีที่อาจารย์เปิ้ลไม่อยู่นะคะก็จะให้น้องเนี่ยใช้สูตรนี้ให้กับคนไข้ในโรงพยาบาลที่คุณหมอสั่งมานะคะในนี้นะคะ1ซองนะคะ300 ซีซีนะคะ300 ซีซีราคาไม่แพงเลยค่ะ65 บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเก็บรักษาได้เป็นปีๆเลยนะคะพวกเรานะคะมี อุปกรณ์เชื่อมต่อให้นะคะอุปกรณ์เชื่อมต่อนี้ก็จะมี2แบบนะคะที่เราจะเชื่อมต่อให้กับคนไข้หรือเราสนใจอยากจะสอบถามเกี่ยวกับว่าจะต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนเพื่อที่จะดูแลคนไข้ของเราแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะก็สอบถามมาที่บริษัทได้เลยหรือว่าสอบถามมาที่อาจารย์เปิ้ลก็ได้นะคะอาจารย์เปิ้ลการันตีเลยค่ะว่า ถ้าใครได้ใช้สูตรนี้1ญาติสะดวกแน่นอน2ญาติสบายใจ3ญาติจะได้ไม่มีเวลาดูแลคนไข้ของเราด้วยนะคะให้กำลังใจญาติแล้วก็ผู้ช่วยตัวนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยสำหรับญาติแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ Nutripack ปลาทูน่าสูตรปั่นผสมฟักทองนะคะใครสนใจก็ทักอาจารย์เปิ้ลสอบถามมาได้เลยนะคะลากันไปก่อนนะคะให้กำลังใจญาติทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ